อ๋อเดี๋ยวครับ ไม่ต้องบีบมะนาวครับ
เฮ้ย แป๊บนะคุณ ชัดแจ๋วแหววอ้าว เมื่อกี้อะไรนะคะ ช่วยด้วย เมื่อกี้ว่าไงนะ ช่วยด้วย
เฮ้ย พูดอะไรวะ ทำไมอ่ะ ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวอีกแล้วก็ อย่าตุกติก
สวยนะคะเนี่ย แต่ตัวจริงสวยกว่าค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้ หรือว่า มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ใบหวยใช่ไหมคะ อะไรนะ40ป่ะ
พอ พี่ไปเถอะค่ะ
เฮ้ย พูดอะไรกันเนี่ย มานี่
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
คุณปล่อยฉันเถอะนะฉันขอร้อง ไป
ถ้ามึงไม่อยากเจ็บตัวแล้วก็เงียบ แล้วก็เดินไปดี ไป ยังไงวันนี้มึงก็ไม่รอดหรอกเพราะมึงหลอกกู เฮ้ย เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ตอนแรกฉันคิดว่าคุณโง่ที่ไม่เข้าใจที่ฉันขอความช่วยเหลือ
คุณน่ะสิโง่ โจรเอามีดจ่ออยู่จะช่วยยังไง
อ้าวเหรอ ฉันขอโทษนะคะ
คุณตำรวจปล่อยผมสิครับคุณตำรวจมาจับผมทำไมเนี่ยไปจับมันนู่นดิมันน่ะหลอกเงินผมไป
ไม่จริงนะคะคุณตำรวจมันต่างหากล่ะที่เป็นคนเลี้ยงฉันแล้วมันก็พยายามจะข่มขืนฉันด้วยค่ะ
ทุยไม่ได้เลี้ยงเว้ยจ่ายค่าอาหารให้เฉยเว้ย
กูแกบอกแกจะเลี้ยงฉันไงแกไม่ได้บอกฉันไปต่อที่ห้องฉันหน่อย
กูจ่ายตังค์ให้แล้วเอาอะไรนักหนาวะ
ก็แกเป็นคนจ่าย
ไหนลองเล่ามาสิ ว่าเหตุการณ์เป็นยังไง
เรื่องมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณตำรวจ
เราเจอกันในแอปหาคู่ คุยกันได้3 วัน ก็นัดกันกินข้าวค่ะ
น้องนิ่มครับ ถ้าน้องนิ่มอยากทานอะไรเนี่ยน้องนิ่มก็สั่งได้เต็มที่เลยนะเดี๋ยววันนี้พี่เลี้ยงเอง
จริงนะคะ
จริงสิจ๊ะสั่งเต็มที่เลย
งั้นนี่ไม่เกรงใจแล้วนะ เช็คบิลค่ะ
ทั้งหมดเป็น 3,899 บาทค่ะ
สแกนครับ
ทางนี้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ
อาหารร้านนี้อร่อยเนาะ
พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละจ้ะ ไปะเราไปต่อดีกว่า
ไปไหนคะ
เอ้า ก็ไปต่อห้องป๊อปไง
ไปทำไมอ่ะ
เอ้าก็ ไปต่อไง
อ๋อ พอดีว่านิ่มมีธุระนิ่มขอตัวกลับก่อนนะไว้เจอกันใหม่
มึงจะไปไหน
นี่คุณ อะไรของคุณเนี่ย ฉันเจ็บนะ ฉันจะกลับบ้าน
มึงจะกลับได้ไงมึงต้องไปต่อที่ห้องกูดิ
ก็นัดกินข้าวไม่ใช่เหรอ กินข้าวเสร็จก็ต้องกลับบ้านสิ คุณจะให้ฉันไปต่อห้องคุณทำไมฮะ
ก็เมื่อกี้กูจ่ายค่าข้าวให้มึงจนเงินในบัญชีกูเนี่ยหมดเกลี้ยงหมดแล้ว กูไม่รู้แหละ กูไม่ได้จ่ายเงินให้มึงฟรีๆนะเว้ย
ก็คุณเป็นคนบอกให้ฉันสั่งเองนี่
ก็ใช่ไงก็กูกะว่ามึงจะไปตอบกูไง
ไม่ ฉันไม่ไป มา จ่ายเท่าไหร่ เดี๋ยวฉันจะโอนให้
กูไม่เอาเว้ย กินก็กินอยู่คนเดียวกูยังไม่ได้กินสักคำเลยหิวก็หิว กูไม่รู้แหละ มึงต้องไปส่งกูกินข้าวก่อน ส่วนเรื่องของเราเนี่ย ค่อยว่ากัน ไปเดินไป
เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะคุณตำรวจ
เห็นไหมล่ะครับคุณตำรวจ อีหัวงอนไก่เนี่ยมันหลอกผม
พูดมาได้ ไอ้ผู้ชายเฮงซวย
ก็ฉันเสียเงินไปแล้วนี่ฉันก็ต้องได้อะไรกลับคืนมาบ้างดิวะ ไม่ใช่เสียเงินไปฟรีซะหน่อย
ฟังนายหนุ่ม เอ็งเป็นคนเสนอเลี้ยงเขาเองไม่ใช่เหรอ แล้วเอ็งต้องการอะไรจากเขา แบบนี้มันไม่แมนเลยนะ แล้วยังไปทำร้ายเขา ข่มขู่เขาอีก แบบเนี้ย เขาเรียกว่าหน้าตัวเมีย ไปนอนคุกไป จะสอนให้ว่า สุภาพบุรุษเนี่ยเขาทำกันยังไง ไป
เดี๋ยวครับคุณตำรวจ
อะไรอีก
นี่ จ่ายค่าอาหารคืนมาเลย โอนมาเลย คือ ไม่มีตังค์จ่ายค่าปรับอะ
เออ ก็ได้
ปล่อยแป๊บหนึ่งครับ
อ่ะ โอนเกินไปบาทหนึ่ง
บ้าปะเนี่ยฮะโอนมาทำไมแค่บาทเดียวเนี่ยฮะ
เอาให้แกอมไง
สัตว์ ไปวัดเฮ้ย